คุณราศีมังกรครับต้นปีอย่างนี้อยากจะบอกคุณว่านะครับเรื่องเลวๆร้ายๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้มันกำลังหมดไปนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแทนที่นะครับเงินเงินทองทองจะไหลมาเทมานะครับสถานะตอนนี้ต้องบอกนะครับรวยมาซะให้เข็ดเลยครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานนะครับก่อนหน้านี้เคยมีไพ่ The Moon ขึ้นในดวงชะตาคุณนะครับไพ่ The Moon เป็นไพ่ไม่ดีไม่ดีมากๆด้วยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเป็นนี่นะครับ The Magician ขึ้นมาแล้วนะครับหมายความว่ายังไงนะครับสิ่งเลวๆร้ายๆเนี่ยมันกำลังออกไปจากชีวิตแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับชีวิตในเรื่องหน้าที่การงานก็จะกลับมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่ Magician มันหมายความว่ายังไงนะครับดีทั้งเรื่องการงานการเงินความรักและก็ฐานะของครอบครัวด้วยนะครับดังนั้นนะครับอย่างที่บอกครับเรื่องเลวๆร้ายๆออกไปแล้วโชคดีกำลังจะมาครับ ถามถึงเรื่องเงินเงินทองเนี่ยต้องบอกนะครับดีมากๆเลยดียังไงนะครับมีไพ่10เหรียญด้วยนะครับ10เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับครอบครัวรักใคร่ปรองดองนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตอนนี้จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับอยากซื้อซื้อเลยนะครับตอนนี้จังหวะดีมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับรวยมันซะให้เข็ดเลยครับตอนนี้ แต่ถ้าถามถึงครอบครัวนะครับมันมีไพ่5ดาบขึ้นมานะครับหมายความว่ายังไงนะครับโดยพื้นฐานครอบครัวคุณไม่มีอะไรนะครับจะมีก็คือปัญหามาจากคุณนั่นแหละนะครับเป็นคนเจ้าอารมณ์คนแบบ หุนหันพลันแล่นนะครับได้ยินอะไรไม่เข้าหูนะครับคนในบ้านหรือลูกๆหรือแฟนคุณเนี่ยพูดไม่เข้าหูนะครับคุณเนี่ยบวกเลยนะครับดังนั้นใจเย็นนะครับบ้านเนี่ยกำลังมีความสุขแล้วเงินทองกำลังมาการงานกำลังจะดีนะครับสร้างบ้านให้เป็นสวรรค์สำหรับครอบครัวดีกว่าครับ ถามถึงเรื่องความรักคนโสดก็มีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่3ถ้วยครับโอ้โหเฮฮาปาร์ตี้กันมีความสุขจริงๆเลยนะครับคนโสดเนี่ยนะครับไปปาร์ตี้ตรงนั้นตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าดูแล้วก็มีความสุขกายสุขใจยังไม่อยากหาภาระอยากมาหาอะไรคล้องคอนะครับดูอยากจะเป็นอิสระอยากจะปาร์ตี้ไปต่อนะครับเรื่องแฟนนะครับยังไม่คิดจริงจังครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกนะครับดวงดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับทำบุญไหว้พระไปสะเดาะเคราะห์นะครับแล้วก็ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับชีวิตที่มันเจริญมันก็เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองต่อไปในวันข้างหน้าครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ